หลังสงกรานต์มานี้โควิดกลับมาระบาดหนักอีกรอบนะครับ หลายท่านอาจจะทราบว่าตอนนี้ช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีจำนวนผู้ป่วยโควิดกว่า สามแสน คนนะครับ ซึ่งถือว่าสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ โดย สี่ จังหวัดที่มีอัตราผู้ป่วยต่อ หนึ่งแสน ประชากรสูงสุดได้แก่ระยอง กรุงเทพ ชลบุรี และก็ภูเก็ตนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นจังหวัดที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ แม้ว่าความรุนแรงของโรคอาจจะน้อยลงกว่าช่วงที่มีการระบาดในปีแรกๆนะครับ โดยเราพบว่าอัตราการป่วยตายเนี่ยเหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ จากในช่วงปี หกสี่ หกห้า ที่อัตราการป่วยตายอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะพูดเลยก็คือว่าโควิดเนี่ยครับอาจจะมีผลต่อสุขภาพทางเพศของผู้ชาย ทั้งเรื่องสมรรถภาพแล้วก็ความสามารถในการสืบพันธุ์นะครับ เนื่องจากตัวโควิดเองเนี่ยจะสามารถก่อให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย แล้วก็ส่งผลโดยตรงต่อทั้งเซลล์เยื่อบุหลอดเลือดและการไหลเวียนเลือด ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่ใช้ในการแข็งตัวนะครับ และอาจจะมีผลกระทบต่อฮอร์โมนเพศด้วย ทีนี้เราจะดูแลตัวเองยังไงดีให้ปลอดจากโควิดนะครับ ก็นอกจากเรื่องพื้นฐานนะครับ คือเรื่องของการหมั่นล้างมือบ่อยๆ การใส่หน้ากากในที่ชุมชนหรือที่ที่มีความเสี่ยงนะครับ ก็จะมีเรื่องของการกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายให้เพียงพอ แล้วก็นอนพักผ่อนนะครับ สิ่งที่จะต้องทำเพิ่มเติมนะครับ คือการทานพวกอาหารเสริมหรือวิตามินที่ช่วยเสริมเรื่องภูมิคุ้มกัน เช่นกลุ่มพวกวิตามินซี วิตามินดี หรือซิงค์เป็นต้นครับ